มีทั้งหมอมโน มีทั้งหมอปลายก็มโน ก็ฝากถึงหมอปลายนะครับว่า คุณใช้ไสยศาสตร์นะครับในการบอกว่า วิญญาณน้องแตงโมเนี่ยนะครับมาหาคุณเนี่ย แล้วบอกว่าสัปดาห์หน้าเนี่ย จะมีข่าวใหญ่ในช่องแปดนะ ว่าน้องแตงโมถูกตีที่ศีรษะเนี่ย ผมบอกได้เลยว่า พวกผมทำข้อมูลมาตั้งหลายวัน นะทำข้อมูลมาหลายวัน ทำข้อเท็จจริงมาหลายวัน จนกระทั่งสามารถพิสูจน์ได้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นบนเรือนะครับแต่คุณใช้วิธีไสยศาสตร์ใช้มโนโซเชียล นะในการที่ออกไปเพื่อ พี อาร์ นะครับแล้วเอาน้องแตงโมเนี่ยมาเป็น พี อาร์ ในการ นะครับ ดีดสีตีไข่นะเขาเรียกมโนโซเชียล เลิกสักทีครับนะหมอปลาย นะมันไม่เป็นจริงหรอกไอ้เรื่องที่ถูกตีศีรษะอะไรเงี้ยผลนิติเวชก็ไม่มีไม่มีบาดแผลที่ศีรษะนะ นะครับนะมีบาดแผลที่ขานะครับ ที่โดน นะครับ เฉือนเนี่ย ในบริเวณน่อง ข้างฝาซีกในนะครับของน้องแตงโมที่ถูกบาดนะครับเป็นแผลเวอะขนาดใหญ่ นะครับนะไม่มีรอยตีที่ศีรษะหรอกนะครับคุณอย่ามามโนโซเชียลเลยนะ แล้วก็ยังไม่มีบุคคลใดนะครับให้การรับสารภาพนะครับแต่วันนี้เรามีข้อมูลเชิงลึกนะที่เราจะพูดให้ฟังนะครับของเราของจริงนะครับไม่ใช่ของเทียมแล้วก็เป็นของที่นะครับผมบอกได้เลยว่า จะต้องเป็นไปตามที่ผมพูดนี่แหละนะครับไม่เกินจากนี้ไปได้หรอกนะครับคดีนี้เนี่ย นะครับมันไม่ใช่เป็นคดีที่ฆาตกรรม นะฆาตกรรมแต่อย่างใดนะครับ นะมันเป็นเพียงแค่ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยผมไม่รู้ว่านักกฎหมายบางคนจะตีความว่าเป็นฆาตกรรมหรือไม่ นะแต่สิ่งที่เราจะพูดวันนี้ มันพิสูจน์มาจากของจริงนะครับนะมาจากของจริง ทั้งนิติวิทยาศาสตร์นะครับแต่ไม่ใช่ไสยศาสตร์นะครับเพราะเราไม่ใช้ไสยศาสตร์ในการพิสูจน์เรื่องของน้องแตงโมเนี่ยเราได้เห็นภาพนะครับภาพที่น้องเสียชีวิต นะครับที่มีการถูกถ่ายออกมาเป็นภาพนะครับภาพบาดแผลนะครับทุกส่วนของร่างกายของน้องนะครับที่เราได้เห็น นะ สอง เราได้เห็นการจำลองเหตุการณ์ของเรือนะครับ นะไม่ถึงแม้ไม่ใช่เป็นลำที่เกิดเหตุแต่เป็นลำที่จำลองเนี่ย เราก็เห็นสภาพกับสิ่งที่นะครับบุคคลทั้งห้าที่อยู่บนเรือเนี่ย นะครับพูดต่อหน้าสาธารณชนต่อหน้าสื่อมวลชน ว่ามันมีความขัดแย้งกันขนาดไหนนะครับนะซึ่งเดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังทีละขั้นตอน นะครับว่าแต่ละคนเป็นยังไงนะครับนะ ก็เรียนพี่น้องประชาชนเราพิสูจน์หลักฐานด้วยความจริงไม่ใช่มโนโซเชียลนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ผม ใช้หลักนิติวิทยาศาสตร์ในการร่ำเรียนมาแล้วก็ใช้ประสบการณ์ในการทำเรื่องนี้นะครับมาสองวันละนะครับแล้วก็พิสูจน์ความจริงกับบุคคลที่เคยจมน้ำจมแม่น้ำเจ้าพระยานะ เริ่มต้นนะครับผมจะเล่าให้ฟังว่า ประวัติของคุณปอเนี่ยนะครับ นะครับเคยรู้จักคุณแตงโมเนี่ยมาตั้งแต่สมัยคุณแตงโมอายุสิบเจ็ด สิบแปดนะ นะครับมันก็เหมือนเป็นเพื่อนกันนะครับเป็นเพื่อนกันสองคนนี้ก็เหมือนเป็นเพื่อนกัน นะ จนกระทั่ง คุณแตงโมเข้าสู่วงการแสดง นะครับแล้วคุณปอเนี่ยก็มาทำธุรกิจจนกระทั่ง มาแต่งงานนะครับกับลูกสาวของ ผู้บังคับการนะครับระดับนายพลของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดนะซึ่งผมก็รู้จักนะครับไม่ใช่ไม่รู้จักนะก็ไม่ก็ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเอาว่าเป็นแต่งงานเนี่ยกับลูกสาวของนายพล ในกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดนะครับ นะ ซึ่ง คุณปอเนี่ยนะครับ ก็โชคดี นะครับที่มีพ่อตาเป็นนายพลตำรวจอยู่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคแปด วันที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับ นะวันที่เกิดเหตุเนี่ย ก็มีชายสามคน ก็มีมีคุณปอ มีคุณโรเบิร์ต นะอีกคนน่าจะเป็นจ๊อบนะครับนะ แล้วมีผู้หญิงก็มี มีกระติกน้ำนะแล้วก็มีแซน แล้วก็มีน้องแตงโมหกคน นะครับที่มีการ ไปล่องเรือนะครับ ซึ่งเรือเนี้ย นะครับเรือเนี้ยก็เป็นเรือของคุณปอ ที่ซื้อมายังไม่ได้โอนนะครับซื้อมายังไม่ได้โอนนะครับต้องบอกก่อนซื้อมายังไม่ได้โอนนะ เดี๋ยวพี่น้องประชาชน จะสับสนนะครับเอาว่าเรือนี้ซื้อมาเนี่ยยังไม่ได้โอนเป็นชื่อของคุณคุณปอนะเป็นชื่อของของลูกชาย ท่านหนึ่งนะครับซึ่งผมรู้จักดีนะครับขออนุญาตไม่เอ่ยนามแล้วกันเพื่อ ไม่ให้สังคมเนี่ยไป คิดว่ามีการใช้เส้นสาย ในเรื่องในคดีนี้นะครับ ก็ต้องเรียนนะครับว่าในคดีนี้นะครับนะ มัน ไม่สามารถใช้เส้นสายได้เนื่องจากว่า ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขนะครับ ได้ลงมาควบคุมดูแลคดีนี้ด้วยตนเองแล้วก็ได้ให้ นะครับท่าน ประจวบวงสุขนะครับผู้ช่วยผบตรลงมากำกับดูแลคดีนี้แล้วก็มีทั้งท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง นะครับท่านพลตำรวจโทจิรภพ จิรพัฒน์นะครับภูมิจิตรนะแล้วก็มีพี่ตีนะครับผู้บังคับการสืบสวนภาคหนึ่ง นะรวมทั้ง ผู้การนนทบุรีพวกนี้บูรณาการกันร่วมกับสำนักงานพิสูจน์หลักฐานเนี่ยโดยอาจารย์ดิเรกธนานนท์วิวาทนะครับเป็นหัวหน้าทีมเนี่ยแล้วก็นำทีมมือผู้เชี่ยวชาญของกองพิสูจน์หลักฐานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย นะครับถือว่าเป็นชุดใหญ่ที่ลงมาดูแลกำกับ นะควบคุมคดีนี้ให้กับน้องแตงโมนะครับดังนั้นคดีนี้ ต่อให้มีผู้มีอิทธิพลอะไรก็แล้วแต่นะครับหรือ มีเส้นสายวงในอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือได้ทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตามพยานหลักฐานนะผมขอให้ผมขอให้มั่นใจเลยว่าคดีนี้เป็นอีกคดีหนึ่งที่นอกเหนือจากคดีน้องชมพู่แล้วเนี่ยเป็นคดีน้องแตงโมเนี่ยนะครับทุกอย่าง น้องแตงโมจะต้องได้รับความยุติธรรมนะครับเราเองเนี่ยก็มีข้อมูลเชิงลึกแล้วเราก็นำไปมอบให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจบางส่วนไว้แล้วนะครับซึ่ง ประเด็นพวกนี้ เป็นประเด็นที่ผมเรียนให้ทราบเลยว่า ถ้าหากว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมมีการช่วยเหลือจริง สามารถตำรวจแห่งชาติอยู่ไม่ได้หรอกครับนะในคดีน้องแตงโมนะ ดังนั้นเนี่ยในวันที่เกิดเหตุเนี่ย ผมอยากจะบอกคุณปอนะครับให้คิดดีๆนะ คุณปอเนี่ยวันเกิดเหตุเนี่ย หลังจากที่น้องแตงโมตกน้ำไปแล้วเนี่ย คุณปอได้โทรศัพท์ไปหาใครบ้าง คุณปอจำได้ไหมนะครับ ผมทราบว่าคุณปอเนี่ยได้มีการโทรศัพท์เนี่ย ไปหาคนจำนวนมากนะครับหลายสายเลยแหละจำนวนมากหลายสายนะ มีทั้งขอคำแนะนำขอความช่วยเหลือจะทำอย่างไรดีสำหรับเคสน้องแตงโมที่ตกน้ำไปนะครับ คุณปอต้องรู้นะครับว่าโคนันเมืองไทยเนี่ย นะครับก็มีพรรคพวกเยอะแยะมากมายนะ แล้วก็ นะถ้าคุณปอไป ตรวจสอบกับพ่อตาดูก็ได้ว่าอัจฉริยะเป็นคนยังไงนะครับแล้วก็รู้ลึกรู้จริงแค่ไหนนะครับก็ลองไปถามพ่อตาดูนะ คุณปอได้โทรศัพท์ไปหาบุคคลคนหนึ่งนะครับ และบุคคลคนนั้นเนี่ย ได้แนะนำเนี่ยนะครับ เรื่อง ที่ให้น้องแตงโมเนี่ย นะครับไปปัสสาวะท้ายเรือ นะอันนี้คุณปอต้องจำให้ดีนะครับนะว่าใครที่คุณปอโทรไปหาและแนะนำว่า ให้แนะนำว่าน้องแตงโมเนี่ยไปฉี่ไปปัสสาวะที่ท้ายเรือพูดฉี่เดี๋ยวไม่สุภาพอีก ไปปัสสาวะที่ท้ายเรือนะครับนะอันนี้คุณผมตั้งผมตั้งคำถามให้คุณปอก่อน นะ คุณปอไปตอบสังคมเอาแล้วกันนะครับหรือจะ คุยกับผมก็ได้นะครับผมแนะนำว่าจริงๆคดีนี้ไม่ใช่คดีร้ายแรงอะไรนะครับเป็นคดีประมาทนะครับทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บจนถึงแก่ความตายอัตราโทษก็แค่สิบปีนะมันไม่ใช่เรื่องฆาตกรรมอำพรางหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับนะ เหมือนที่หมอปลายพูดนะแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะ ผมรู้ว่าคุณปอเนี่ย นะครับหลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ยคุณปอได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะ เพื่อต้องการ save คนที่มาแทนคุณปอในการขับเรือ สองต้องการ save นะครับ คนคนหนึ่งนะที่อยู่ตอนที่น้องแตงโมตกน้ำด้วยกันนะครับอันเนี้ย เสร็จแล้วเนี่ยหลังจากที่เกิดเหตุไปแล้วเนี่ย คุณปอก็มีการโทรศัพท์ไปหาคนนั้นคนนี้เต็มไปหมด นะและสุดท้ายก็คือมาวางแผนร่วมกันนะครับวางแผนร่วมกันในการนะครับให้การเท็จต่อพนักงานสอบสวนผมพูดได้เลยว่าให้การเท็จต่อพนักงานสอบสวนทำไมผมถึงกล้าพูดได้ว่าให้การเท็จต่อพนักงานสอบสวนเดี๋ยวพี่น้องประชาชนมาดูที่ผมทำแล้วกันนะผมจะอธิบายให้ฟัง สิ่งที่มีการเตรียมกันเนี่ยนะครับมันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคุณปอต้องการเพราะว่าแต่ละคนเมื่อมาให้การกับพนักงานสอบสวนแล้วเนี่ยไปคนละทิศคนละทางนะครับไปคนละทิศคนละทางพอมาเทียบกับสิ่งที่คุณให้การกับมาจำลองเหตุการณ์จริงหรือ มาใช้หลักฐานนิติทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับในการพิสูจน์ความจริงที่คุณพูดมาบังเอิญผม คิดว่าคุณปออาจจะไปดูหรือทุกคนในลำเรือลำนี้ ทั้งห้าคนเนี่ย อาจจะไปดูคดีของนายชัยพลหรือเปล่าที่บอกว่าความจริงไม่จำเป็นต้องพูดเหมือนกันทุกครั้งนะครับคดีนี้ไม่ใช่นะครับคดีนี้ทุกคนนะครับถูกจับได้ด้วยการนะครับให้การเท็จต่อพนักงานสอบสวนทั้งสิ้นนะครับผมเรียนให้ทราบเลยนะครับคุณจะมีกตลลงพักนะครับไปพาคุณไปมอบตัวที่สภ.นนทบุรีแล้วก็ทราบว่าเป็นใครนะแล้วคุณใครมาดูแลคดีนี้ให้คุณผมก็ทราบนะผมรู้จักดีทั้งนั้นแหละนะครับในคดีนี้นะครับผมฝากคุณปอว่า วันนี้นะครับคุณเป็นลูกผู้ชายนะ มีพ่อตาเป็นถึงนายพลตำรวจ นะครับแล้วก็เป็นคนมีเงินมีหน้ามีตาในสังคม ภรรยาก็น่ารักนะครับและที่สำคัญที่สุดคือ ในเมื่อคุณเนี่ยไปกราบขอขมาคุณแม่ของน้องแตงโม นะ เรื่องนี้นะครับคุณปอพูดความจริงนะครับนะ สุดท้ายมันก็ต้องหนีไม่พ้นหรอกเพราะโทรศัพท์เนี่ยทุกเครื่องเนี่ยถูกนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะได้ใช้เครื่องเซราไบต์เนี่ยหรือเครื่องเขาเรียกภาษาพวกเราก็คือใช้เครื่องดองเนี่ย ในการดูดข้อมูลโทรศัพท์มือถือทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นของคุณปอคุณจ๊อบคุณโรเบิร์ตน้องแตงโมนะกติกหรือคุณแซนเนี่ยทุกคนเนี่ยถูกเครื่องเซราไบต์ดูดไว้หมดแล้วในข้อมูลโทรศัพท์นะครับงั้นการที่คุณโทรศัพท์ในช่วงเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยโทรหาใครบ้างนะครับคุยกับใครบ้างนะอันเนี้ยเจ้าหน้าที่เขามีข้อมูลหมดทุกคนแล้วนะครับนะแล้วก็มีการส่งไลน์ส่งอะไรกันเนี่ยวันเวลาเป็นไปตามนั้นไหมเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันนะครับ นะ